พี่น้องครับตอนนี้รถลำโพง มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดมากครับ ลำโพงวงหนึ่งนะครับ สุดยอดมากครับ ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะนะครับ รถลำโพง รถลำโพง โอ้โห เตรียมประจำการนะครับ ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย
มันสิเสียเวลาแล่นรถเป็นมื้อเลยอะค่ะ
เสียเวลาแล่นรถเป็นมื้อ
แม่นเพราะว่าจั่งวันที่ 20หนูเล่นอยู่อุบลจั่งซี้หนูก็ต้องเว้น21ไว้แล้ว22หนูสิมา อั่น บ้านม่วง23หนูอยู่อำนาจจั่งซี้จากอำนาจไปบ้านม่วงมันก็300กว่าโลจั่งซี้แหมค่ะมันก็เลยไปบ่ได้
อัน
วงสอง
ถ้าเกิดมาจั่งซี้มีค่าใช้จ่ายให้
โอ้วงหนึ่งเว้าผิดวงหนึ่ง อันใดก่อค่ะแม่
ถ้าเกิดว่ามาได้จั่งซี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มให้บ่คะ
มันกิโลมันบ่ได้ไหมคะแม่หนูรับบ่เกิน200ค่ะ มัน350กว่าพู้นแหล้ว จ้า
<laughs> งานเข้ารัวๆครับ
จั่งใดล่ะบัดนี้
ต้น
คันถ้าเป็นวันที่5ต้นเดือนน่ะมันเป็นอยู่ค่ะเพราะว่าหนูอยู่โซนนครพนม
ต้น อืม
สวัสดีครับ
แม่นค่ะ
ขอเสื้อหกตัวหน่อยครับเสื้อ
เสื้ออะไร
ทีมไปใส่ถ่าย
อยู่นครพนม
เอากันใส่ไปกินกาแฟป่ะ
โอ้ข้อยอิ่มข้าว
แปลว่าเสื้อทีมจะหกตัวนะครับ
เพิ่นคุยธุระอยู่
ค่ะ
อันไหนก็ได้ค่ะลำเพิ่นโชว์หรือตามหน่อยก็ได้ ผมไม่ได้
มันก็สิเป็น16 16 17
ขาออกกันนะ
16 17
ตอนนี้ซอกำลังทานข้าวอยู่นะครับ เอาเลย
เอ้ยเบิ่งให้แหน่ มีหน้า70 16 17นี่ให้ได้บ่
หนูจะลงไหน
เพราะว่าส่วนมากงานเรามันจะอยู่ทางสุรินทร์
เอาวงเราหรือวงสอง
มันสิได้ระยะห่างหลายๆมื้อ
วงไหนนะ
วงหนึ่ง มีหน้า70
โอ้ขอโทษ
ไม่อย่างนั้นวงหนึ่ง
คุณแม่เอาวงสองเนาะ
มันจะมีห่างๆช่วงเนี้ย
โอ้ยเคล็ดแขวน้ำเกิบมึงอ่ะ
ถ้าได้ก็สิ 16 17 หลังเล็ก
เออ หยาฟัน
อืม
น้อยปิดโรงเรียนอ่ะ
นั่นน่ะคืออันยัง
วันที่เท่าไหร่นะ
16 17
หาแขวนี่ไหม
ที่ไหนนะ
สกล
ลำโพงเริ่มมาเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่า13 14นี่มันต้องเสียเวลาเป็นมื้อจากสุรินทร์ไปสกลมันก็ไปบ่ได้อยู่แล้วแม่นบ่คันมีห่างแหน่ก็สิเป็นวันที่16ที่มันสิอยู่กลางๆอะนะ
เริ่มเข้าประจำการ พร้อมลุย
แล้วก็ไหลไปจั่งซี้นะแต่ว่าปลายเดือนน่ะมันไม่ได้อยู่แล้วไงปลายเดือนนี่ ก็ต้องเว้น
คือบอกต้นเดือนโลด
แล้วบ่เอา
สี่หามีนาบอกคุณแม่
เด็กน้อยบ่ทันได้ปิดเทอม เด็กน้อยบ่ทันได้ปิดเทอม
บอกคันได้ช่วง8เอ้ยไม่ใช่สี่หานี่ดีเลย
มันมีห้า แม่นมันสิได้แต่สี่กับห้าไง
แล้วสั่งกับ16กันอ่ะ
คันได้ก็สิเป็น16อะค่ะแม่
16เนาะ
จ้า ถ้าปลายเดือนนี่มันจะบ่ได้เลยอะค่ะ
วันที่16 16
เด็กน้อยก็ปิดเทอมพอดี
ก็คาบเส้นพอดีล่ะค่ะ
แม่นค่ะคันสิให้สิ้นเดือนเลยมันมาบ่ได้อีหลีค่ะมันห่างกันมื้อเว้นมื้อจั่งซี้ มันระยะทางมันไกล
16มื้อเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ16กับวันที่5ค่ะแม่
16กับวันที่5
วันที่หาเป็นวันอย่างเสาร์อาทิตย์
เอามือใดเจ้า
อืม 30
บ่ อยู่ข้างหน้า
30 ตุลา
วันที่16ตรงกับวันหยังล่ะค่ะ
68นี่
โอ้ยสิตกกระตกเลยฝนโอ้ยเลขจะออก86ถึงประจักน้อนี่
วันที่5เป็นวันศุกร์ วันที่16เป็นวันอังคารค่ะ
วันที่5น่ะสวยค่ะแม่
เดี๋ยวส่งให้
วันศุกร์ด้วยค่ะศุกร์ตอนเย็น ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันเสาร์เราเนี่ยมันแรกแบบ มันเต็มที่เลยอะค่ะ
อันนี้เสือเสือหนูเสือ
เสืออะไรคือกันหกตัว
แก่นบ่มี
เสือคือกันนี่นะทีมเดียวกัน
เดี๋ยวส่งให้ครับ
สีเดียวกัน
อันนี้สีนั้นมีด้วย
อืม ปีก่อน
แต่เสือปีก่อนกัน
อ๋อ จ้าเอาวันที่16ก็ได้ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวหนูคุยกับผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าได้แค่วันที่16มื้อเดียว แล้วก็เดี๋ยวหนูสิได้ โทรกลับมา
แม่นค่ะ
จ้ะเดี๋ยวหนูคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
ลอง ได้ค่ะหรือสั่นลำเพลินโชว์ด้วยค่ะแม่ม่วนคือกันจ้ะ
ลำเพลินโชว์เหรอ สิได้น้องอุ๋งอิ๋งบ่ล่ะ
บ่ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ
ก็บ่ได้นั่นแหล้วเขาก็สิเอาอุ๋งอิ๋งเนาะ
โอ้เอาอุ๋งอิ๋งเนาะ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เอาวงสองวงจังซี่ โปสเตอร์อิหยังก็จะเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งมาโชว์ก็ได้จังซี่มันก็บ่
เดี๋ยวอีกจัดส่งให้
อื
แน่คือกัน
ม
หนูก็อาจสิให้ผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
น้องก็สิไปนำวงอันหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะน้องก็สิได้ไปนำวงอีกอันหนึ่งบัดทีนี้พอน้องเสร็จงานน้องน้องก็สิได้แล่นอีกกับพ่อโจแม่นบ่ค่ะ ก็ต้องมาอุ๋งอิ๋งมากับพ่อโจก็ต้องมามันก็ต้องได้แล่นงานจังซี่มันก็ย้านเพิ่นเมื่อยหลาย
เอาฝนตกบ่
ปล่อย
ค่ะ
ฝนตก
ๆฝนปล่อยๆนะครับ
มีอยู่สามตัว
ก็ได้ว่าเสียงเฮามันเริ่มบ่มีแล้วเสียงเฮา
อันนี้ก็ตะปีก้อนนี่สามตัว
มัน มันเบิดแล้วเด้เสียง
ไออ้อ
จ้าแม่ลองปรึกษาก่อนทีมผู้ใหญ่เบิ่งก็ได้ค่ะว่าสิเอามื้อใดจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ได้เลยค่ะฝากไว้ด้วยจ้า
รวยๆทุกคนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องกระชายลำเพลิน Official นะครับผม
มันสั่นล่ะ